สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วผม FPS หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star นะ ก็ไม่นึกว่าตู้เขาจะมาเร็วขนาดนี้นะอ่ะฮะ ก็ตรงกับที่ว่าผมทำคานิวันยังไม่เสร็จนะ อ่ะฮะเหลืออีกไม่กี่พันนะ ได้5 ดาวสักทีกับน้องเขาอ่ะฮะ โอเคนั้นเราไปดูกาชากันเลยครับดูตู้สาวๆกันแล้ว ในตู้สองในตู้สอง โอเค ส่วนตัวผมเน้นคาซูมินะ แต่ส่วนตัวโอโนกะนี่ก็ ฮานุกะหรือเปล่าฮานุกะก็ ชื่นใจ เห็นอะไรอย่างนี้ก็นะ จะเกลือเหมือนภาคแรกหรือเปล่า ตู้นี้นี่เกลือไม่จะเอ้ย นะใครที่ดูไปแล้วก็รู้อยู่ เดี๋ยวไปสุ่มตู้นี้ก่อนนะผมยังไม่รีวิวตัวละครเลยนะ วัดฟาร์มเกลือก่อน ออกทอง
ここは私に任せて。
โอเค เร็วหน้า ขอการ์ดอีกสักหน่อย ไป รู้สึกว่าคิมมันจะออกไปนะ นี่ตู้การ์ดมาตู้เดียวเหรอ อ๋อ แต่ผมได้ anti break และได้ชุดการ์ดของเขาไปหมดแล้วนะอันเนี้ย สุ่มครั้งเดียวนี่คุ้มเลย <laughs> ใครอยากดูก็ย้อนไปดูนั้นในคลิปนะ จะแปะไว้ใต้ลิงก์ด้วยกันใต้คลิปเนี่ยแต่แปะลิงก์ไว้ให้ มาครับมา หายใจลึกๆท่องเอาไว้นะโมนุมโตนะโมนุมโต พระโนมุมโบพระโนมุมโบ ขอเอาของฟรีก่อนนี่ก็บอกว่ามีสิทธิ์ได้นะโคเคนเนี่ย ไป คาซูมิคาซูมิจะมาหรือเปล่านินจาสาวแสนสวย เฮ้ยแดง เฮ้ย เยอะเฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยตัวสุดท้ายเฮ้ย ออกมาสิขอร้องออกมาสิ ขอร้องออกมาสิ ออกมาสิ
お手並み拝見といくぜ。
ทำไมน้องเขาไม่ชอบบี้เหรอ ไม่ชอบรูบี้เหรอ ไม่ชอบเพชรชอบพลอยเหรอจ๊ะ
私にかなうかな。
คู่ต่อสู้ของฉันเหรอ
いつか店にも来ない。
ไม่ใช่คิงตกใจหมด
あなたが
คู่ต่อสู้ของฉันคือใครนั่นเหรอ
相手なの。ごめんなさい。
กาซูมิ กาซูมิกาซูมิยาว ไม่ต้องเสียบี้ มาคลิปนี้ผมตั้งใจจะล้างตู้อยู่แล้ว อ๋อได้200คิดเดียวได้ไหมอ่ะคารีวันเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยว่า มันได้ตัวมันไม่นับใช่ไหมต้องได้ memory ใช่ไหมแป๊บนะ อ๋อมันนับแต่มันจะเป็น bug เมื่อกี้มันเลยไม่เห็น โอเคโอเคครึ่งทางครึ่งทาง โอ้ยชื่นใจพระเจ้าตาย เหลือแต่ใครนะ เดี๋ยวดูก่อน เหลือ โฮโนกะใช่ไหมโอเคโฮโนกะมาล้างตู้กันเลย ส่วนตัวผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละ ไม่เหลือแล้วดวงผมอะหมดแล้วไปกันเลย เดี๋ยวขอจิ้มนี่ก่อน น้องออกมานะออกมานะ คือผมอยากเน้นเฉพาะตัวชุดว่ายน้ำอ่ะอยากได้อ่ะ เพราะ SS มันปั้นยากนะบอกตรงๆ โอเคสคริปต์ไป ไม่สนใจพวกนายหรอกไม่สนใจก็อย่าสนใจ โยเร โอเค ทำไมผสมบี้ไม่ได้วะ ผสมของฟรีเมื่อมันมาเว้ย แดงอีกแล้ว แดงติดนี่น่ากลัวนะบอกตรง เห็นไหม รับจอ โอเค มาล้างตู้กันเลย โอ้มันก็คือกาถาเมื่อกี้ได้ผลไว้ <laughs> พุทโธพุทโธ เฮ้ย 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 เฮ้ยตู้นี้มาว่ะ ตู้นี้มาว่ะ
とっときな。
เฮ้ยพอดี ไปไกลๆหัวจุก
決まったな。またあんたか。チャンスだぜ。
สู้ๆซ้ำ
ごめんなさい。
เอาไปทำเมมดีไหมเนี่ย SS ดีไหมเนี่ย น้องไม่ต้องมาเยอะก็ได้จ้ะ <laughs> น้องปั้นง่ายนะจ๊ะ1,000น้องปั้นง่ายนะจ๊ะไม่ต้องมาเยอะก็ได้จ้ะ เอ้ย น้องมาอีกแล้ว <laughs> เอาอีกตัวเด้ไม่เอา โฮโนกะโฮโนกะโฮโนกะ ปุ้ม โอเค แตกไหมไม่เกลือไป <laughs> มา อุ๊ยมันค้าง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แตก แดง พอ เอ้ยน้องเปา น้องเปายังไม่ครึ่งทาง เดี๋ยวตกลงก่อน แป๊บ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  <laughs> มาครั้งนี้พี่ขอคืนเลยออกมา ยิ้มซ้ายยิ้มขวา ยังไม่แตก มาคลิป อีกที เพราะน้องเป็นหมัดแดงนะรู้สึกว่า อยากได้เหมือนกัน อยากได้มากๆ เอ็นฟัมใหญ่ฟัมบึ้มของนางแล้ว อดใจไม่ไหวจริงๆ เฮ้ย สคริปต์ไม่อยากดูมันเสียเวลา อ๋อแมกมาเหรอแม็กซิมา คือถ้ามาต้นๆพวกนี้3ตัวหน้าผมกดดูก็ได้นะแต่ว่ามาหลังๆเนี้ยมันเสียเวลามาก18,000แล้วพระเจ้าค่ะ18,000แล้วพระเจ้าค่ะ ขจิกกระจายเขาให้แค่ตัวเดียวใช่ไหม
極限流だ。
อือหือ ไม่มีเลยพี่แวว จะครึ่งทางแล้วนะ มากดข้างล่างมั่ง แดงไหมเอาไม่ เฮ้ย คือดู <laughs> ยัง
俺が
ใจเย็น ใจเย็นทีมใจเย็น
なかなかの腕前じゃのう。
ซ้ำอีกไหม
ラッキーチャン
แย่แย่
行くぞ。
まだまだよ。
อยู่ดิ ว่าไง
見せてやれ。
อ่ะว่าไงเคียว
あなたが相手だ。
มาอีกแล้วเหรอ
ごめんなさい。
โอ้ย น้องไม่ต้องมาเยอะก็ได้จ้ะ ไม่ต้องมาเยอะทำไมน้องสีสเกียร์น้องมาไวจังอ่ะ โอ้โห น้องมาอีกแล้ว อ่ะ2 ดาวแล้วจ้ะน้อง2 ดาวแล้วจ้ะน้อง เอาไว้ปั้นเมมไปดิไหมเนี่ย SS น่ะ ต้องขาดอีกอันใช่ไหมเมม SS โอ้โหครั้งนี้น้องมาจัดชุดนินจาน้องไม่หล่อมาเลย น้องไม่ล่อมาเลยอ๋อ แดง เฮ้ย ติดกัน ติดกันแล้วนะ
俺が手こんだ。
เอามาเหมือนเมื่อกี้เป๊บเลย ขอไม่ซ้ำนะ
行くぞ。
ขอไม่ซ้ำนะน้องเมียวก็ได้เอา
極限。
あなたが
โอ้โห
相手。ごめんなさい。
น้อง3 ดาว โอ้ย น้อง <laughs>
チャンスだぜ。ここは俺に任せろ。
คือ
さっさと来やが。
เดี๋ยว900ทำไมอ่ะน้องมีปัญหาอะไรกับพี่ได้เปล่า ฮะ น้องโนกะ มีปัญหาอะไรกับพี่ได้เปล่าน้อง หรือจิ้มไม่หรอก เหนื่อยใจ เอ้ย มันแดงแบบ คือน้องเข้ามาปั้น3 ดาวสบายๆเลยนะเอ้ยเอาตกใจหมด
遊びは終わりだ。
โอ้ยรักกันจริงรักกันจัง ก็ไป ไม่ต้องซ้ำมากก็ได้ไงล้างตู้เลย แต่ก็ตั้งใจจะล้างตู้อยู่ดีนะ แดง ยังไม่คือ ดูสักหน่อยอ่ะตัวที่สาม
行くぞ。かかってこい。
春は本当に素敵な季節ですね。
ช่างงดงามฮู้ฮู้
楽しみです。
ฮิโนโกะ สาวซูโม่ เข้าไป คารีวันน่าจะจบแล้วแหละคารีวันเรา น่าจะเสร็จแล้วแหละ มา แดงแดงว่ะ แดงทีทีอีฮิว ฮิ ว เป็นใครอีกล่ะคะเนี่ย ไม่เอาซ้ำแล้วนะ
わらわこそ
เทเนียล
深山の女
ใช่
もうおしまいだよ。
เอามีป้ายแล้วตัวไปไหนอ่ะ เนี่ยตัวหาย เอา
行くぜ。
บั๊กเหรอ
戦うあんたはバルキリーのように気高く美しい。
พูดมากจัง อ๋อแล้วเมื่อกี้ตัวไปไหนอ่ะ เอาเฮ้ย <laughs> มาหาดูได้ในคลิปผมนะของแปลกๆเนี่ย น้องเขาหายอ่ะมาแต่เงา สงสัยคงอายอ่ะตกใจในความหล่อของผมอ่ะน้องก็เลยหาย เกี่ยวไหม เอาไปล้างตู้ได้เนี้ยได้ครบสามตัวเลยตู้นี้ มา โอเคตัวนี้สรุปไม่เกลือว่ะโอเคอีกไม่กี่ครั้งแล้ว อย่างเนี้ยนะชีวิตคนเรา มันมีขึ้นมีลง ส่วนตัวถ้ามันเกลือ ผมรับได้นะแต่ผมรับไม่ได้คือระบบมันรวนอะระบบเกมอะ นั่ง อะไรของลุงอะ ลุงอยู่นานแล้วนะลุงนะ ลุงอยู่นานแล้วนะ โอเคอีก40ครั้งบี้สบายครับ10,000 กว่า ประมาณ 4,000 ยังเหลือตังทอนอยู่อีกเยอะแยะ มา ไม่แตกเลยเงียบ โจ มันต้องเอาให้ครบ น้องคงเครื่องมันจริงๆแหละถึงไม่ออกมาเลยอ่ะ เว้ย กดล่างก็ได้ ไม่แดงเลย แตกอ๋อ แตกตกอย่างนี้
俺は負けないぞ。
นะ เดี๋ยวขอไปเคลียร์น้องก่อน น้องจ๋า เหลือ2 ครั้งแล้วนะ ให้พี่ล้างตู้จริงๆใช่ไหม ฮะ เฮ้ย มา แดง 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 โอ้ ดูก็ได้
バネッサ、
วาเลซ่า
戦うあんたはバルキリーのように気高く美しい。
ใคร โอ้รามอนผมต้องการอยู่รามอนเนี่ยชอบอยู่
もしねえぜ。
99โอเคครั้งสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวค่อยไปไต่หอหาบี้อ่ะหอผมยังเล่นไม่เคลียร์เลยไง แดง แดง หมดหวังครับ
甘く見たようですね。もっと本気で来い。そこだ。
กาซูมิ โอเค เดี๋ยวแป๊บนะโอเคครับครบจบในตู้เดียวพึบเลือก ไม่มี โอเคน้องนี้เล่นตัวเนาะ
みんなには絶対内緒だよ。
เชื่อชอบเลยทุกคนเชื่อจะความลับ เชื่อจะว่าความลับเชื่อสุดยอดเลยอ่ะโฮโนกะแอนเจิล เฮ้ย กว่าจะครบมาไปตรงนี้หน่อย อ๋อมันมีสุ่มเนี่ยผมยังเหลือเหรอ10โอเค ใช้ไปเลยเงี้ยหมดเวลา เผื่อเขาจะมา เผื่อว่าจะโดน โอเค เอ้ยมาจริงด้วยเหรอ เอาเหรอ วันนี้เป็นวันของผมว่ะ
任務完了。遊びは終わりだ。
จะซ้ำน้องเมียวไหม ได้ขึ้น4 ดาวไปเลย
オッ
ใคร ไอ้ยา
天心の名にかけて。
น้องเขามาจริงๆอ่ะ โอเค โอเค 2004โอเค น้องโรสนี่ผมตัดนะผมไม่ค่อยชอบน้องก็เท่าไหร่น้องโรสเนี่ยผมพอแล้วเก็บบี้ไว้รอกิจกรรมหน้า ครับ โอเคค่านี้วันโอ้โหเกินไปตั้ง 4,000 แม่เจ้า รับมา2,400มันน่าจะไม่มีวันหมดน่าจะดีนะยาวไปเลยอ่ะไม่ต้องมี6ตัว6เมมพวกเนี้ย แล้วก็มาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อยMemory SF ตรงเนี้ยเห็นไหมปั๊บปั๊บปั๊บได้1อันนะ แต่ส่วนตัวผมจะใช้ไม่ใช้ผมก็คิดไปก่อนนะผมอยากจะอัพ เคียวอ่ะให้ได้3ดาว แต่รู้สึกว่ามันได้แค่อันเดียวเนาะ จะขึ้นน้องเลยดีกว่า เพราะว่าน้องก็มีจุดหมายเพิ่มด้วยเนี่ย แต่ครั้งเดียวนะน่าเสียดายจังจะแลกไม่แลกก็ลองดูก่อน โอเค ครับผมส่วนนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไปอีกครั้งนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายรักนะครับทุกคนขอให้ไม่เกลือนะครับ